ไม่มีอีกหม้อหนึ่งเหรอ
มีไหมอ่ะมี
หนูลอง
ขอบคุณนะ
พี่อี้พี่อ้อแล้วก็ทนายนันชัย ครับผมแค่นั้นเอง
เรื่องอะไรนะ
ของพี่หนุ่มอีกหลายเดือน
ผัดแล้วก็อันนั้นได้เลย วันนี้ต้องการคนปอกหอมนะคะ แต่ว่าเปลือกมันก็ไม่เปื้อน เอามาอีก
ไข่บางไข่มั่วแล้วเนี่ย
มันจะสุกทั่วกันไหมนี่ ไหนหนูอีกสองลูกแตกเหรอ
กลัวทำไมกล้อง
น่าจะได้อีกแผง
ออกไปเลย
นิกรพูดอย่าพูดไปเรื่อยนิกรเข้าใจไหม
ใช่ นี่ก็ขี้หมูเอง
กินหัวหรือกินหัว กินหัว
นิกรกินหัว
เธอถ่ายรูปหน่อย ไม่เป็นไรค่ะพี่ ฉีกได้ หมักได้เลยเนี่ย
น้ำจาก
นั่นหน้าอกใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรหมักได้ ได้พี่
ไม่เป็นไรเนื้อว่าบ้างไก่ มาเอาเลย
เร็วๆใส่เร็ว
หมดโต๊ะเลย
อยากกิน
อันนี้ก่อนยังไม่มียังไม่ได้ซื้อครับ นิกรเป็นสายลับ
ใส่ลงไปอีก
หนอนนะเนี่ยหนอนไม่ซื้อได้ยังไง
นิกรไม่ได้ซื้อ นิกรซื้อแล้วแจกอย่างเดียว
มือ กล้องเต็มเต็มดูมือนะ
มือนิกรหวาน
เฮ้ยกล่องขนมเปียกหมดแล้ว เอาไปยังไง
ไม่เป็นไรมีกล่อง
ตรงนี้เปียกหมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราก็ชิมน้ำ
คือที่เราไม่ใส่น้ำมันร้อนเลยเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเดี๋ยวไก่อะถ้าเราใส่
ไปหุ่นจ้ะบ่ได้ตังค์หรอก จ่ายตังค์นะ
ไม่ถุงมันเล็กเวลาตักข้าวมันจะยาก ไม่ได้ว่าจะเอาใหญ่มา นั่นแหละ
ไหนนะแม่ไอ้ ตั้งอีกเตามานะ
ตั้งอีกเตาจะทำ
ทำอะไรอ่ะ
เผาพริกเผาเกลือ
ใส่ไข่
ใครที่มันว่าคุณอ่ะคุณก็จะเผาพริกเผาเกลือใส่
พริกขั่วด้วยนะ
คั่วพริก
อะไรมันอาจจะอร่อย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่ไม้ของพี่อะไรยังไงต่อ ของพี่อะไรยังไงต่อ
ไม่ต้องถ่าย ไม่ต้องถ่ายแล้วเนี่ย
พี่ว่า เดี๋ยวกระทะเล็กมา กระทะเล็ก พอแล้วมันพอไหมหมุนหมุนหมุน
คนไก่ดิ
พอแล้วไอ้ พอไป มันห้อนนะ
จับเด้
โอ้โห ลองคนงามนี่ เข้างามโอ้ไก่ทอดมุดกัน
แล้วนี่ผมจะบอกว่าอะไรรู้ไหม คนที่คนตกใจเสื้อผ้าชุดนี้
เขาเจ็บนะพ่อเนี่ย เจ็บนะพ่อเนี่ย เรียนกัน
ใส่น้ำเลยค่ะ
พอน้องใส่น้ำใส่พอเนาะ
เออ
ทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยใส่เสื้อเนี่ยถ่ายตรงนี้ปั๊บเลยรูปเดียว
กินนั่งไหน
แล้วคันหน้าล่ะ
ไปอยาก
ไปมันไม่รู้ไปอยู่ไหน
มันไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
อยู่หน้า เคาน์เตอร์นะ
อ๋อไปเขาไปนั่งแฟนโดดไปกับบ้าน
ทางไปแล้วก็ในเมืองค่ะ
ตรงนั้นจะเป็นจุดที่ว่าเขาเรียกร้องหาพี่ออยเยอะว่าเป็นช่วงป่าแม่ไป
ตรงนั้น
ทักมาทางเพจ
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางกาชาดได้ถ่ายรูปกับคุณอ้อก่อนแล้วเดี๋ยวคุณอ้อก็ไป
สวัสดีครับ
เพิ่งไปรับอนุทินมาเนี่ย
สู้ๆครับสู้ๆ
นายกไม่มานะคะ นายกไม่ว่างค่ะ
เฮ้ยมีใครถ่ายทางนู้นมาหรือเปล่า รถคนลาวไปเร็วๆ นะคะเราไม่ได้แจ้งแต่พอมาเจอที่กองบัญชาการเขาก็รู้ว่าเป็นหน่วยงานเราก็จะ มาบรรลุของน้องคนไหนค่ะ ได้ไหม
กล้องแบนนะ เดี๋ยว ไม่ ทางนี้ไม่น่าจะ
ตอนนี้เราอยากให้มันเสร็จนะคะก่อนที่รอบนี้ค่ะ เดือดร้อนจริงๆประมาณ300หลังคาเรือน
โอ้ได้ มีลำเดียวใช่ไหม
ถ้าจะไปพ่อแม่นี่
ป่าแม่ต้อง
ป่าแม่ต้องพ่อแม่มันจะมี
โอเคโอเค เดี๋ยว
เอาเรือของ 5 นาที ของคุณดิน ลำเดียวพอเอาลงหน่อยเดียวเดี๋ยวเขาจะไปประแม่
จะเลยเมื่อแต่พักเนี่ย พักก็ลงเลยใช่ไหมจะไปได้ไปได้กันแล้วออกมา
ครับพี่ฝน
พอคุยกับอีกทีนึงเรื่องบอกว่าเดี๋ยวต้องรอ ผู้บริหารของจังหวัดมาคุยก่อนเดี๋ยวถ้าผมคุยได้แล้วพี่จะไปใช่ไหม
งานคุณพระช่วยครับทีมงานคุณพระช่วยนะครับ
ว่าลองซ่อมาแหละ
เนี่ยครับรถแล้วครับ
มีข้าวอะไรยังครับ คือต้องตรงไป
นี่คือชั้น2ครับยังติดชั้น2เลย
นี่เป็นตรงไป
นะครับนี่คือชั้น2
สวัสดีค่ะขอบคุณครับผม ทานให้อร่อยนะคะพอไหมคะ เราจะเชื่อมจิตให้นะ
ไม่ต้องว่าเขา ว่าเขา
โอ้จะติดตามเพื่อน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เอาไปเลยครับ ขอบคุณครับ
เราน่าจะแถมกะละมังแล้วลอยไปด้วยแล้วก็ให้ตรงปาก
คุณยาย
เปิดไฟให้ด้วย
เปิดไฟเองก็เถอะ
บ้านนี้ไม่ถูกตัดไฟหรอ
คุณยาย
เป็นต้นอ้อเป็นหนึ่งมาเยี่ยมครับ
มาให้กำลังใจนะครับ
สวัสดี
คุณยาย101 ปีคนไหน
คุณยายเหรอ
เจอขึ้นมาเลยสิ
ค่ะเหลืออะไรไหมคะ
เอาไม่ขาดเอาไปให้
เริ่มเข้ามาแล้ว
ขอบคุณมากเลย
ยังพอช่วยตัวเองได้อยู่
เฮ้ยจะเอารถไปไว้ที่ไหน
ขอบคุณมากๆเลย อยากให้คุณยายอวยพรให้ยังเลยต้องมาดีแล้ว
คุณยายอวยพรให้น้อง มูลนิธิเป็นหนึ่งเข้ามาจากกรุงเทพเข้ามาช่วยชาวแพร่ที่น้ำท่วม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่งเขาก็ไปส่ง
ให้อวยพรให้เขาดิ
รถของป้าออกได้
คุณยายได้ยินอยู่ใช่ไหม
ได้ยิน อวยพรให้น้องเขาหน่อย
หมดเลยค่ะ
ให้ลูกให้ลูกให้หลานอ่ะ
ใช่อวยพรให้ลูกให้หลานเนี่ยเพราะหนูเดินทางมาไกล
ข้างล่างเนี่ยหมดเลย
ค่ะ
คือทำอะไรไม่ได้แล้ว
เมืองตา
รถที่หน้าบ้านเห็นไหมจมน้ำเลยเนี่ย น้ำทั้งรถ
ไม่
เอ้าคนแรกเอาไป
เอาไปมาต่อย
เข้าข้างในก่อน มา
ไงครับ
เข้ามาข้างในก่อน สู้ วันนี้เป็นวันแรก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราอยู่อีกวันหนึ่งนะคะ
ไงนะ
ฮะ
เป็นไงนะ
เป็น